หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาคสองเล่มที่ห้าตอนที่390ความเดิม ฟ่านเสียนพอสอบถามยืนยันจากหงจูว่าจางกงจูมีความสัมพันธ์ลับๆฉันชู้สาวกับไทจือก็สืบหาความจริง จากนั้นวางแผนเปิดโปงออกไป แต่เมื่อเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงขององค์ชายใหญ่กลับล่วงรู้ว่าฮ่องเต้เปยฉีเป็นสตรีทั้งมีสัมพันธ์สวาทกับตนเองหนึ่งคืน หลังจากที่ฟ่านเสียนเตรียมการเปิดโปงเรื่องอื้อฉาวในวังก็เดินทางกลับแดนเจียงหนันดำเนินแผนแยบคาย จนตระกูลหมิงถูกร้านค้าเงินพาณิชย์ ฮุบหุ้นส่วนสามส่วน ฮุบหุ้นสามส่วน เพื่อชดใช้เงินที่กู้ยืมไป จากนั้นเซี่ยซิเฟยเข้าปกครองตระกูลหมิงแทน ตอนที่390สืบทราบความจริง วิกาลคล้อยดึกในห้องทรงพระอักษรเงียบสงบ ฮ่องเต้รัชชิ่งทรงงานอย่างแข็งขัน น้อยครั้งจะย่างกรายไปยังวังหลัง คืนนี้ก็ไม่บรรทมที่วังหลัง หากบรรทมในห้องทรงพระอักษร ดังนั้นเหล่าขันทีจะเตรียมเครื่องนอนไว้แต่แรก ลมหอบหนึ่งชำแรกเข้ามาจากขอบหน้าต่างความจริงไม่อาจพัดเข้าสู่โคมไฟที่กั้นด้วยเครื่องแก้ว แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดแสงสว่างภายในห้องกลับสลัวลงเล็กน้อย เหยากงกงกราบทูลเรื่องราวตามที่ตนล่วงรู้มาแล้วว่า ถูกแล้วฟังว่าขโมยหยกประดับสีเขียวอ่อนที่ฮองเฮาเนียงเนียงเคยแขวนไว้เมื่อเยาว์วัย พอถูกไต่สวนทนทานไม่ได้จึงฆ่าตัวตาย ฮ่องเต้ทรงขมวดพระขนงตรัสทวนคำว่าหยกประดับสีเขียวอ่อน ทรงนึกทบทวนอยู่ครู่หนึ่งจึงแย้มพระโอษฐ์พลางนึกกล่าวว่านึกออกแล้วนั้นเป็นเครื่องประดับเมื่อวัยเยาว์ของฮองเฮา จำได้ว่าหลังจากที่พระบิดาหลังจากมอบหมายให้ก็พระราชทานแก่ต้นตระกูลของนาง ตอนนั้นผู้พระบิดาเพิ่งขึ้นครองราชย์ไม่นานในวังยุ่งเหยิงยิ่งสิ่งของนี้ไม่มีค่าอันใด แต่ฮองเฮาในวัยเยาว์ทรงชอบยิ่งจึงประดับติดตัวตลอดมา พระองค์ขมวดพระขนงถอนพระทัยออกจากห้วงหวนรำลึกตรัสอย่างเฉยชาว่าจำไว้ว่าบนหยกแกะสลักลายเมฆไว้ เหยากงกงนิ่งเงียบงันเนื่องเพราะไม่ล่วงรู้พระทัยของฮ่องเต้ ฮ่องเต้ตรัสว่าฮองเฮาแม้ชมชอบแต่ไม่ถึงกับต้องฟาดหวดนางกำนัลจนตายเพราะสิ่งของชิ้นนี้พระนางไม่ใช่เรียกตัวเองเป็น นายที่เมตตาที่สุดในวังหรอกหรือเหตุใดจึงทำลายสิ่งที่เพียรสร้างมาเพราะเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ เหยากงกงบอกว่านางกำนัลฆ่าตัวตายฮ่องเต้กลับรับสั่งว่าฟาดหวดจนตายคนในวังล้วนฉลาดหลักแหลมทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรฮ่องเต้ทรงหยิบหนังสือกราบทูลขึ้นมาใหม่รับสั่งเสียงราบเรียบว่าเจ้าลองสืบดูว่าเป็นเรื่องราวใด ในวังกลับคืนสู่ความสงบตั้งแต่แรกไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าเหยากงกงนำขันทีชราหลายคนลอบสืบเสาะอันใดแต่ฮ่องเต้คล้ายไม่ใส่พระทัยต่อเรื่องนี้เท่าใด ผ่านไปหลายวันยังไม่ตรัสถามถึงความคืบหน้าค่ำคืนหนึ่ง เหยากงกงค่อยกราบทูลว่าการตายของนางกำนัลไม่มีปัญหาฮ่องเต้ผงกพระเศียรรับสั่งว่าทราบแล้วเหยากงกงกล่าวเสริมว่าแต่ว่าก่อนเกิดเรื่องนางกำนัลนั้นส่งผ้าลายปักไปยังตำหนักกวางสิ้นก่อนหน้านี้ฮองเฮาเนียงเนียงรับสั่งซื้อผ้าต่างประเทศจากร้านค้าของนครตงอีจากนั้นแจกจ่ายไปยังตำหนักต่างๆทุกประการดำเนินไปตามปกติ ฮ่องเต้รั้งสายพระเนตรกลับจากหนังสือกราบทูลทอดพระเนตรมันแวบหนึ่งจากนั้นก็มาเสียนรับสั่งว่าทราบแล้วเหยากงกงก้มศีรษะต่ำจนไม่อาจต่ำกว่านี้กราบทูลว่าตอนนั้นไถจืออยู่ที่ตำหนักกวางสิ้น ฮ่องเต้ทรงวางหนังสือกราบทูลลงบนโต๊ะเบาๆคล้ายทรงดำริอันใดไม่ได้รับคำสั่งทราบแล้วอีกหากมีพระราชกระแสว่า ตามตัวหงจูมา หงจูคุกเข่าอยู่หน้าตั่งต่ำเตี้ยด้วยใบหน้าซีดเผือกตะโพกสั่นเทิ้มแม้แต่ชุดแพรที่สวมใส่ก็เกิดระลอกเรื่มพราย มันไม่ได้เสแสร้งแกล้งดัดหากแต่ได้รับความตระหนกจนขวัญหายความจริงเข้าใจว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านซ่อนเบาะแสไว้อย่างลึกล้ำมิหนำซ้ำดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับตนเองมิคาดค่ำคืนนี้ตนเองต้องคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าเจ้าชีวิต ฮ่องเต้ไม่ได้ทอดพระเนตรมันหากรับสั่งถามตรงๆว่าวังตะวันออกมีนางกำนัลคนหนึ่งเสียชีวิตหรือ หงจูกราบทูลโดยไม่ลังเลว่าถูกแล้วฝ่าบาทเพื่อแสดงออกถึงความเปิดเผยของตนจึงบังคับส่วนปอดขานรับอย่างหมดจดแต่กับเสียงแตกฟังดูจงแหบพร่ายิ่ง คำตอบของมันดังสะท้อนในห้องทรงพระอักษรระคายหูยิ่งนักฮ่องเต้ทรงขมวดพระโขนงรับสั่งว่าส่งเสียงเบากว่านี้บอกเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นมาอย่างละเอียด หงจูกราบทูลตามตรงว่าฮองเฮาไฉนดำริถึงหยกประดับชิ้นนั้นและทำการค้นวังจนพบว่าหยกประดับอยู่ที่นางกำนัลนั้นระหว่างการไต่สวนนางกำนัลฆ่าตัวตายหนีความผิดออกไปเที่ยวหนึ่ง ฮ่องเต้คล้ายสดับตรับฟังและคล้ายไม่ได้ทรงสดับแม้สักคำเดียวเพ่งสายพระเนตรอยู่ที่หนังสือกราบทูลรับสั่งถามตามปกติว่า ขณะที่นางกำนัลนั้นพุ่งชนเสาเจ้าเห็นกับตาหรือไม่หงจูตอบโดยไม่รีรอว่าไม่เห็นปากกล่าววาจาในใจนึกโชคดีหากว่าตอนนั้นฮองเฮาเนียงเนียงไม่ได้รั้งตัวเองเอาไว้ยามนี้คงไม่สามารถตอบรับอย่างเป็นธรรมชาติเช่นนี้ในห้องทรงพระอักษรกลับคืนสู่ความเงียบสงบผ่านไปเนิ่นนานฮ่องเต้ค่อยเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสเป็นเชิงแย้มพระโอษฐ์ไม่เชิงแย้มพระโอษฐ์ว่าวันนี้เจ้าไฉนหวาดกลัวถึงเพียงนี้หงจูกลืนน้ำลายคำหนึ่งสีหน้าทอแววหวาดหวั่นและตำหนิตัวเองทางหนึ่งโขกศีรษะทางหนึ่งกราบทูลว่าบ่าวเสียทีที่ได้รับพระกรุณาไม่ได้มารายงานข่าวนางกำนัลฆ่าตัวตายบ่าวสมควรตาย ฮ่องเต้ทรงงงอันวูบจากนั้นทรงพระสวนออกมาดูว่าข้าให้เจ้าไปปรนนิบัติฮองเฮาเนียงเนียงไม่ใช่ให้เจ้าไปสอดแนมเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้เจ้าย่อมไม่ต้องมารายงานข้าหงจูโขกศีรษะติดต่อกันในใจกับนึกถึงเรื่องอื่นเมื่อ1 ปีก่อนมันถูกฮ่องเต้เนรเทศจากห้องทรงพระอักษรไปยังวังตะวันออก ในสายตาคนนอกเข้าใจว่าเป็นฟ่านเสียนนินทาให้ร้ายมันต่อฮ่องเต้มีแต่มันทราบดีว่าฮ่องเต้หาเหตุให้ตัวเองไปฝังตัวที่วังตะวันออก1 ปีนี้มันทำงานได้ไม่เลวมันปลุกปลอบจิตใจครุ่นคิดแม้แต่ฮ่องเต้ยังไม่ทรงทราบว่าตนเองเป็นคนของผู้ใดอย่างนั้นอาการสั่นเทิ้มนี้นับเป็นอย่างไรล่ะ ฮ่องเต้ความจริงเตรียมรับสั่งถามอันใดแต่แล้วขมวดพระโขนงเปลี่ยนเป็นตรัสว่า1 ปีที่อยู่ในวังตะวันออกฮองเฮาเนียงเนียงปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไรหงจูกล่าวอย่างแยบคายว่าเนียงเนียงทรงเมตตากรุณาบ่าวทั้งหลายยอมรับนับถือ จนหมดใจ ฮ่องเต้ทรงพระสวนออกมาตรัสพึมพำว่าเพราะหยกประดับชิ้นหนึ่งเป็นเหตุให้นางกำนัลต้องตายนี่ถือเป็นความเมตตากรุณาหรือ หงรอจนหงจูล่าถอยไปเหยากงกงก็ยืนสงบอยู่ด้านข้างรอรับพระราชกระแสฮ่องเต้ทรงนิ่งเงียบเป็นเวลานานจึงตรัสว่าหงจูไม่ได้กล่าวแปลกปลอมการตายของนางกำนัลนั้นดูเหมือนไม่มีปัญหาแต่ว่าพระองค์แย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าแต่ว่าขั้นตอนนี้ไม่มีปัญหาเกินไป เหยากงกงสมองลั่นอึ้งอนเข้าใจความหมายของฮ่องเต้รัฐชิ่งนับตั้งแต่ตั้งเป็นประเทศต้นมาในวังไม่ทราบเกิดการตายที่ประหลาดพิสดารมากน้อยเท่าใด แผนอุบายและคราบโลหิตทั้งหลายล้วนเคลือบไปด้วยเหตุผลชั้นหนึ่งแต่ว่าเหตุผลที่เต็มเปี่ยมขั้นตอนที่เป็นธรรมชาติเกินไปการตายนั้นกลับน่าเคลือบแคลงสงสัยฮ่องเต้ตรัสเสียงราบเรียบว่ามีเรื่องบางประการที่ข้าไม่เชื่อเจ้าก็อย่าได้จดจำไว้ เหยากงกงรีบคุกเข่ารับคำคราหนึ่งฮ่องเต้ตรัสว่าเชิญหงกงกงมาเหยากงกงยามประหวั่นลนลานทั้งโพร่งว่าเสียวหงกงกงเพิ่งออกไป ฮ่องเต้ขมวดพระโขนงไม่พอพระทัยอยู่บ้างเหยากงกงค่อยและคิดรีบยกสายเชือกวิ่งขึ้นออกไปแทบสะดุดธรณีประตูล้มลง ค่ำคืนนี้ฟ่านเสียนร่ายกวีกลางงานเลี้ยงพระราชทานซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ10 ปีที่ปรากฏคนร้ายรอบวังหงกงกงซึ่งจับเจ้าอยู่ในวังนับตั้งแต่รัฐชิ่งตั้งประเทศก็เปลี่ยนเป็นนิ่งเงียบกว่าเดิมเก็บเนื้อเก็บตัวกว่าเดิมตลอดทั้งวันเพียงนอนอาบแดดที่หน้าตำหนักหานกวงแต่ว่าในวังไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนมันในทางกลับกันมันยิ่งเงียบขรึมยิ่งรู้สึกว่าขันทีชราผู้นี้ลึกล้ำสุดจะอย่างแม้แต่หงจูที่เป็นคนดังในวังตอนนี้ก็สืบเนื่องจากมีความสัมพันธ์กันมันค่อยมีตำแหน่งทุกวันนี้ แม้แต่ฮองไทเฮากับฮ่องเต้ยังมีมารยาทอันดีต่อขันทีชราผู้นี้แต่วันนี้ฮ่องเต้ตรัสเรียกชื่อของมันตรงๆว่าหงซือหยางท่านมองอย่างไร คราวก่อนตอนที่ฮ่องเต้รัชชิ่งเรียกตรัสเรียกชื่อขันทีชราผู้นี้เป็นเวลาที่พระองค์ตรัสถามถึงความรู้สึกที่มันมีต่อฟ่านเสียนตอนนั้นหงกงกงตอบว่าฟ่านเสียนผู้นี้เสแสร้งแม้แต่ตอนที่ต้องการให้หงกงกงแสดงความคิดเห็นฮ่องเต้จึงตรัสชื่อเรียกชื่อตรงๆในสายตาผู้อื่น เห็นว่านี่เป็นการไม่ให้เกียรติแต่พระเจตนาของฮ่องเต้กลับตรงกันข้ามที่ผ่านมาพระองค์ตรัสเรียกหงกงกงเป็นกงกงทำให้อีกฝ่ายนึกถึงความพิการทางร่างกายเมื่อตรัสเรียกอีกฝ่ายตรงๆกลับเหมาะสมกว่า หงกงกงค้อมเอวลงลักษณะคล้ายครึ่งหลับครึ่งตื่นกล่าวเบาๆว่า ฝ่าบาทมีเรื่องมากหลายไม่ว่าอยู่ที่มองอย่างไรต่อให้เห็นกับตาก็ไม่แน่ว่าจะเป็นความจริง ฮ่องเต้ผงกพระเศียรตรัสว่าข้าผู้นี้มีนิสัยมากระแวงข้ารู้ตัวว่าเช่นนี้ไม่ดีบางครั้งอาจดูผิดจึงขอให้ท่านช่วยดู หงกงกงน้อมคำนับไม่กล่าวกะไรอีกฮ่องเต้ทรงนิ่งเงียบเป็นเวลานานจึงตรัสว่า ปีครึ่งปีนี้เฉิงเฉียนมีสติแจ่มใสไม่น้อยเฉิงเฉียนคือ เป็นชื่อจริงของไทจือเป็นชื่อจริงของรัชทายาทเนาะ เฉิงเฉียนมีสติแจ่มใสไม่น้อยนอกจากรับสั่งอบรมสั่งสอนจากขุนนางไทผู้ยังแวะไปยังตำหนักกวางสิ้นรับฟังคำสอนด้านการปกครองจากหวินรุ่ยข้ารู้สึกประหลาดใจนักสุขภาพของมันไฉนฟื้นฟูอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้ในเหล่าราชนิกูลเกิดความแตกแยกแต่อย่างน้อยเปลือกนอกไม่มีปัญหาอันใดฮ่องเต้ทรงทราบว่าพระกนิษฐาทำการศึกษาอำนาจการปกครองจึงไม่ทรงห้ามไม่ให้ไทจือใกล้ชิดกับจางกงจู่เกินไปทั้งยังลอบชื่นชมแต่ว่าฮ่องเต้รับสั่งว่ารบกวนท่านแล้วจากนั้นไม่ทอดพระเนตรหงกงกงอีกหงกงกงค้อมเอวล่าถอยออกไปอย่างช้าๆปิดประตูห้องทรงพระอักษรลงอย่างแผ่วเบา จบจนจากมาระยะหนึ่งเหลียวดูแสงไฟที่สาดลอดออกจากภายในห้องรอบทอดถอนพระทัยบอกต่อตนเองว่า เมื่อทราบว่าตัวเองมากระแวงสุดท้ายใหญ่ต้องบอกว่านึกประหลาดใจฝ่าบาทพระองค์ควรปรับนิสัยส่วนนี้ อนาคตของรัชชิ่งขึ้นอยู่กับความคิดชั่วแล่นของพระองค์ หลายวันให้หลังหมอหลวงผู้หนึ่งเสียชีวิตด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน อีกหลายวันต่อมาเครือญาติกับตึกขุนนางตึกต้าฉางชื่อผู้หนึ่งตกม้าเสียชีวิต ถัดจากนั้นอีกหลายวันร้านค้าขายยา หุยชุนถังของมหานครเกิดเพลิงไหม้มีคนถูกไฟคลอกตาย10 กว่าคน ค่ำคืนที่เกิดเพลิงไหม้หงกงกงที่สีหน้าซึมเศร้าไร้ความรู้สึกปรากฏตัวขึ้นในเบื้องหน้าฮ่องเต้ใช้ซุ้มเสียงที่ชราภาพกราบทูลว่า บ่าวสืบเสาะถึงตึกไทอีหมอหลวงคนนั้นก็เสียชีวิตบ่าวตรวจสอบถึงเครือญาติของขุนนางตึกต้าสั่งชื่อคนคนนั้นก็ตกม้าตายบ่าวตรวจสอบถึงร้านหุยชุนถังร้านหุยชุนถังก็ถูกเผา คืนนี้ฮ่องเต้ไม่ได้ตรวจหนังสือกราบทูลหากทรงสดับถึงคำรายงานของหงกงกงอย่างละเอียดพอสดับจบความมุมพระโอษฐ์ของพระองค์ปรากฏรอยแย้มพระโอษฐ์อันลี้ลับขึ้น ฮ่องเต้ตรัสว่ามีคนคิดปกปิดอันใดมิหนำซ้ำไม่ว่าในวังหรือนอกหรือในมหานครมีคนที่สามารถชิงลงมือก่อนท่านไม่มากนักพระองค์ตรัสเสียงราบเรียบว่าข้าชื่นชมฝีมือของนางตลอดมา หงกงกงไม่กล่าวกระไรฝีมือของจางกงจูนั้นเป็นที่ร่วงรู้ทั้งแผ่นดินแต่ว่าหลายปีนี้ไม่มีพื้นที่ให้นางแสดงฝีมือหากว่าฝีมือเหล่านี้จะช่วยสร้างความสมดุลในราชสำนักช่วยเหลือฮ่องเต้ปราบพิชิตไปทั่วแผ่นดินพระองค์ย่อมชมเชยแต่หากใช้ทำลบทำลายร่องรอยกระทำการทูลเท็จฮ่องเต้ย่อมไม่ทรงชอบแล้วหงกงกงล้วงตัวยาจากอกเสื้อเม็ดหนึ่งยื่นส่งให้เพียงกล่าวว่าเพียงแย่งชิงตัวยามาได้เม็ดหนึ่ง ฮ่องเต้ทรงใช้พระดัชนีบีบยาเม็ดเล่นพอใช้กำลังเล็กน้อยยาเม็ดก็แตกออกปรากฏกลิ่นหอมประหลาดโชยกระทบพระนาสิกพระเนตรของพระองค์ทอแววเยียบเย็นตรัสว่าเป็นยาดีจริงๆหงกงกงกล่าวเสียงราบเรียบว่าอาจบางทีเป็นการยัดเยียดของโจรฮ่องเต้ตรัสว่าดังนั้นไม่ว่าเรื่องใดต้องเห็นกับตาพระองค์รับสั่งว่าไปพักผ่อนเถอะไม่ว่าเรื่องนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรอย่าได้บอกต่อพระมารดาหงกงกงรับคำคราหนึ่งล่าถอยออกไปทราบดีว่าต่อให้ด้วยศักดิ์ฐานะของตนเองในวังมีเรื่องมากหลายที่ไม่อาจเห็นด้วย สายลมโชยพัดผ่านสิ่งปลูกสร้างในวังภายในสวนอุทยานที่อยู่ห่างจากตำหนักกวางสิ้นไม่ไกลฮ่องเต้รัดชิ่งในฉลองพระองค์สีเหลืองถลันออกจากหลังต้นไม้นึกสงนพระทัยว่าหงซือหยางเคลื่อนไหวใหญ่โตถึงเพียงนี้เหตุใดนางยังไม่สงบเสงี่ยมกว่านี้ แต่ความเคลือบแคลงสงสัยนี้ถูกความกริ้วและความรู้สึกอันเหลวไหลทำลายสิ้นพระเนตรฮ่องเต้ทอแววทั้งล้มเหลวทั้งผิดหวังและทั้งเลื่อนลอยพระองค์ไม่ได้เสด็จกลับห้องบรรทมหากยังประทับอยู่ที่ห้องส่งพระอักษร ค่ำคืนนี้พระองค์ทรงใคร่ครวญเป็นเวลานานๆจากนั้นรับสั่งถามคำถามที่แปลกประหลาดต่อเหยากงกงที่ปฏิบัติรับใช้อยู่ข้างพระวรกายว่า หงจูล่วงรู้อันใดหรือไม่เหยากงกงรีบสั่นศีรษะกราบทูลอยู่หลายคำในยามที่ฮ่องเต้กริ้วถึงขีดสุดเช่นนี้มันต้องรักษาชีวิตหงจูเอาไว้อย่างนั้นตนเองจึงจะอยู่รอดปลอดภัย ฮ่องเต้ตรัสว่าข้าคิดฆ่ามันข้าคิดฆ่าทุกคนในวัง ต่อจากนั้นพระองค์สงบเยือกเย็นลงใช้พระสุรเสียงที่สงบนิ่งผิดธรรมดารับสั่งว่าเบิกตัวเฉินเอี้ยนจางท่านหัวหน้าสำนักแช่เฉินเข้าวัง เหยากงกงที่ลังเหงื่อโสมกายรีบออกจากวังรุดไปหาตัวช่วยที่อุทยานเฉินมันออกจากห้องไม่นานภายในห้องทรงพระอักษรมันเกิดเสียงดังกึกก้องฟังดูคล้ายเป็นแจกันขนาดใหญ่สูง5 เสียที่ประเมินค่าไม่ได้ถูกผลักล้มลง ไม่ทราบเป็นเรื่องใดที่สร้างความกริ้วแก่ฮ่องเต้รัชชิ่งซึ่งต่อให้ภูเขาต้าตงซานภูเขาตะวันออกถล่มลงที่เบื้องหน้ายังไม่ตื่นตระหนกจนต้องระบายออกเช่นนี้ ทางด้านหุยชุนถังไม่มีปัญหาใดกระมังภายในอุทยานเฉินเฉินพิงผิงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนสอบถามพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดทั้งกล่าวเสริมว่า หวังว่าในนาทีสุดท้ายไม่เกิดข้อผิดพลาดเฟยเจียได้ผมเผ้ายุ่งเหยิงกล่าวว่ายังมีปัญหาอันใดถึงแม้หงสือหยางออกศึกด้วยตัวเองแต่ทุกฝีก้าวในวังล้วนอยู่ในการคำนวณของท่านพวกมันสมควรจับผิดไม่ได้เฉินผิงผิงกล่าวคำว่าประเสริฐหลับตาลงครุ่นคิดเป็นเวลานานรอยย่นที่หางตาบานราวดอกเบญจมาศจากนั้นลืมตาขึ้นอย่างช้าๆกล่าวว่าเรานึกถึงปัญหาประการหนึ่งสมควรให้หงจูหายสาบสูญไปหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่แปลกประหลาดยิ่งฮ่องเต้ที่บังเอิญดำริถึงเรื่องนี้เพราะว่าในยามนี้กริ้วตะเตรียมฆ่าคนที่ ล่วงรู้เรื่องอื้อฉาวในราชสำนักให้หมดสิ้นจากนั้นพระองค์ทรงได้สติยังไม่ทันตัดสินพระทัยเหตุใดเฉินผิงผิงจะคิดฆ่าหงจูด้วยล่ะเฉินผิงผิงขมวดคิ้วกล่าวเสริมว่าเมื่อคำนวณนับดูในเหตุการณ์ทั้งหมดมีแต่เบาะแสเช่นหงจูที่อาจเกิดปัญหาเฟยเจียสั่นศีรษะกล่าวว่าถึงแม้ว่าเราหาทางให้หงจูพบเห็นเรื่องนี้แต่แสดงว่าฝ่าบาทไม่ได้ทรงทราบจากขันทีน้อยนี้ คำพูดสองประโยคนี้เปิดเผยความจริงที่น่าตระหนกประการหนึ่งทั้งบ่งบอกถึงข้อสงสัยที่ค้างคาใจฟ่านเสียนแต่ไม่สามารถสอบถามจากผู้ใดได้ หงจูแม้เป็นหัวหน้าขันทีของวังตะวันออกแต่ว่ามันไฉนโชคดีหรืออาจบอกว่าโชคร้ายที่พบเห็นความสัมพันธ์ฉันสูสาระหว่างจางกงจูกับไทจือ ที่แท้แม้แต่หงจูก็เพียงเป็นหมากที่เฉินผิงผิงวางไว้สำหรับก่อเกิดมรสุมครั้งนี้เฉินผิงผิงขมวดคิ้วกล่าวว่าเพราะเหตุนี้เราจึงมองขันทีน้อยผู้นี้ไม่ถ่องแท้มันแสดงว่าเป็นสายที่ฝ่าบาทวางอยู่ในวังตะวันออกหลังจากทราบเรื่องนี้เหตุใดไม่รายงานต่อฝ่าบาททำให้เราคิดรอ2 เดือน ค่อยเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาเฟยเจียกล่าวว่าอาจบางทีมันทราบว่าหากเปิดเผยเรื่องนี้ออกไปมันคงต้องตายแน่นอน ผู้คนที่ไต่เต้าขึ้นมาจากในวังย่อมไม่ใช่ตัวโง่งมเฉินผิงผิงพลันออกมากล่าวว่าหงจูสามารถสะกดกั้นไว้เรานับถือเลื่อมใสแต่ว่าในที่สุดฝ่าบาทยังทราบแล้วนับว่าประเสริฐแท้ เฟยเจียก็ยิ้มออกมายิ้มอย่างเยือกเย็นอยู่บ้างกล่าวว่าท่านมีผู้รับช่วงอันประเสริฐเราก็มีลูกศิษย์ที่ดีคนหนึ่ง เฉินผิงผิงยิ้มด้วยความพึงพอใจผงกศีรษะกล่าวว่าจนบัดนี้ยังไม่เข้าใจว่ามันเตรียมการอย่างไรข้อเพียงข้อนี้พิสูจน์ว่ามันมีความก้าวหน้าไม่น้อย เฒ่าคาเปผู้นี้ทราบว่าหงจูเป็นคนสนิทของฮ่องเต้แต่หารู้ไม่ว่าหงจูเป็นคนของฟ่านเสียน จบตอนนะครับขอบคุณครับ